มาต่อกันที่จังหวัดตรังค่ะ ปลูกและบวชต้นไม้พะยูงค่ะ เพื่ออนุรักษ์ไว้ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9ที่สวนสาธารณะควนตำหนักจันทร์อำเภอกันตังจังหวัดตรัง นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในโครงการปลูกและบวชต้นไม้พะยูง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จัดโดยเทศบาลเมืองกันตัง ร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง และหน่วยงานภาครัฐตลอดจนกลุ่มอนุรักษ์ต่างๆค่ะนายสรนนท์จิโรจน์มนตรีนายกเทศบาลเมืองกันตังกล่าวว่าปัจจุบันต้นไม้พะยูงกำลังเป็นที่นิยมในตลาดการค้าไม้ของโลก เนื่องจากเป็นไม้เนื้อแข็งลวดลายสวยงาม มีความหมายเป็นสิริมงคล เป็นสาเหตุให้มีกลุ่มคนพยายามเข้ามาลักลอบตัดไม้พะยูง ซึ่งประเทศไทยถือเป็นประเทศเดียวในโลกที่เป็นแหล่งของไม้พะยูงในส่วนของสวนสาธารณะควนตำหนักจันนั้น ปัจจุบันมีต้นพะยูงเหลืออยู่ 75 ต้น จึงได้มีการบวชต้นไม้พะยูง ซึ่งจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะสามารถอนุรักษ์ต้นไม้เอาไว้ได้ เพราะการบวชต้นไม้เป็นกุศโลบายจากอดีตที่เชื่อว่าต้นไม้มีองค์เทพารักษ์คุ้มครองมิให้ใครทำลาย และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทางด้านนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้มีการปลูกต้นไม้พะยูงเพิ่มเติมจำนวน 300 ต้น เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนไม้พะยูงให้มากขึ้น และนอกจากจะปลูกในวันนี้แล้วก็ต้องมีการร่วมมือกันรักษาต้นไม้พะยูงเหล่านี้
ผีมาจากไหนหรือว่าเป็น
ให้มีอายุยืนยาวต่อไป
เทวดามาจากไหนไม่เห็นตัวตนนะครับ เรารู้ว่าเป็นใคร นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีหลักฐานเท่านั้นเอง เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่มีเวลาพอที่จะไปคอยติดตามเขา นะเพราะฉะนั้นผมให้การบ้านทางท่านนายอำเภอไว้ครับขอฝากทางสื่อมวลชนด้วยนะครับ บอกกับพี่น้องชาวไทยทั้งปวงว่าเรานะครับจะต้องดูแลป่าเนี่ยทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที แต่อาจจะไม่ได้ทำด้วยการ มาเดินตามป่าตลอด แต่เราสามารถปลูกจิตสำนึกนะครับ เราหาแนวร่วมได้ และเราไปปรับทัศนคติกับคนที่เขาทำผิดกฎหมายเนี่ยให้เขากลับเข้ามานะครับ เห็นแก่บ้านเมือง เห็นแก่สิ่งแวดล้อม เห็นแก่โลกมนุษย์ครับ